เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับดิฉันชัชดาพรศรีอุดรนะคะ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาค่ะ ที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย โดยที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุปะทะอีกระลอกหนึ่งค่ะ การปะทะกันของทหารไทยกับกัมพูชายังคงดำเนินไปเป็นวันที่สองโดยมีการเปิดฉากปะทะกันตั้งแต่เช้าตรู่และใช้อาวุธหนักตอบโต้กันอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บ สิบเอ็ด นาย พลเอกประวิตรหูแก้วโฆษกกองทัพภาคที่สองเปิดเผยนะคะว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเข้าใส่ที่ตั้งของทหารไทย รวมไปถึงเขตพลเรือนโดยเฉพาะการโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่งผลให้มีหมู่บ้านทางฝั่งไทยได้รับความเสียหายที่บริเวณหมู่แปดบ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก และบริเวณหมู่ สิบสอง ตำบลบักใด อำเภอ อำเภอพนมดงรักค่ะ ทางด้านของพลโทชุมสุชาติ โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ขณะแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ปะทะในครั้งที่ทำให้มีทหารกัมพูชา เสียชีวิต สาม นาย และได้รับบาดเจ็บอีก หก นาย ทั้งนี้จากเหตุการณ์ปะทะทั้งสองครั้งส่งผลให้ฝ่ายไทยสูญเสียทหารไปแล้ว ห้า นาย ขณะที่กัมพูชาตามรายงานระบุว่าเสียชีวิต แปด นาย ส่วนการอพยพชาวบ้านจากพื้นที่เสี่ยงภัยในอำเภอพนมดงรักและอำเภอกาบเชิง ไปยังศูนย์อพยพทั้ง หก แห่งที่จังหวัดได้จัดตั้งขึ้น พบว่ามียอดทั้งสิ้นถึงกว่า สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ นายองอาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจ รวมถึงประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือถึงมาตรการในการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ ด้านนายกสิทธิ์พิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแถลงตอบโต้กัมพูชาจากเหตุปะทะกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะออกหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาอีกหนึ่งฉบับ และจะออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริง ขอปฏิเสธว่ากองทัพไม่มีการใช้เครื่องบินชนิดใดๆในการรุกล้ำอธิปไตยใคร มีเพียงใช้เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ชายแดน เพื่อลำเลียงผู้บาดเจ็บและผู้ป่วย ดังนั้นการปะทะกันดังกล่าวเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้ริเริ่ม ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงกล่าวถึงสาเหตุของการปะทะว่ามีมูลเหตุมาจากปัญหาเขตแดนที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นประเทศไทยยังคงยืนยันไม่เห็นด้วยที่จะมีประเทศที่สามเข้ามาสังเกตการณ์ที่บริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดน ส่วนท่าทีของรัฐบาลกัมพูชานั้นตั้งแต่หลังการปะทะวานนี้นายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาได้ส่งหนังสือร้องเรียนถึงประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่าไทยมีเจตนารุกรานกัมพูชาโดยระบุว่าทหารไทยยิงกระสุนปืนใหญ่เข้ามาในดินแดนกัมพูชา ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรโดยอ้างถึงเหตุผลความขัดแย้งในเรื่องการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก